มาค่ะคุณลูกค้าวันนี้พาทุกท่านค่ะ มาชมโปรตีนจากแมลงบดโม่ให้ละเอียดนะคะ รุ่นนี้สามารถบดละเอียดได้ถึง 0.2 มิลเลยทีเดียว นี่เป็นวัตถุดิบที่ทดลองนะคะ และนี่ค่ะบดได้ละเอียดตามวิดีโอนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมกันเลยค่ะ ลูกค้านำวัตถุดิบมาทดลองเพื่อที่จะไปเป็นอาหารสัตว์นะคะ เป็นโปรตีนถึง 80% เลยทีเดียว เป็นแหล่งอาหาร เป็นแหล่งโปรตีนสำหรับสัตว์ที่กำลังมาแรงมากในขนาดนี้ การใช้งานก็ง่ายมากๆ เพียงเสียบปลั๊กใช้ไฟบ้านได้เลย ยกเบรกเกอร์ขึ้นเครื่องก็จะทำงานทันทีค่ะ รุ่นที่ขายดีมากๆ สามารถผลิตได้ 270 กิโลต่อชั่วโมงค่ะ มาดูผลลัพธ์ที่ได้จากวิดีโอนะคะ ใช้ตะแกรงเบอร์ 0.2 มิลในการบดค่ะ โอ้โห บดขั้นเป็นแป้งได้เลย มาเปรียบเทียบกันให้ดูก่อนที่จะบดนะคะ และบดค่ะ ละเอียดสุดๆ